ทุกคน ทุกคน ทุกคนเห็นเลยไหม อีนางลิลลี่ ดู เด็กๆเขานอนในบ้านเนี่ย เด็กๆมานอนกลางวันเนี่ย แล้วลิลลี่นี่มา มามองอาณาเขตอาณาจักรของเด็กๆสงสัยต้องคิดว่า เฮ้ย ทำไมน่าอยู่จังเลย ส่วนนี้มันน่าอยู่จังเลยดูนางเด็ก อืม นี่เห็นชัดๆอืมยายลิลลี่ อืม แล้วถ้าเด็กๆออกมาถ้าไล่แล้วจะทำยังไงนะ เมื่อกี้ผมไปไล่เมื่อกี้ไปไล่จับมันแล้วทุกคนผมจะจับมันไปปล่อย ตรงรั้วไงนางวิ่ง วิ่งเข้าไปในซอกตรง ระเบียง เห็นไหม เด็กๆจะตื่นแล้วนะ ยังไงเนี่ย แหม มันนั่งกินลม นั่งชมวิว ดูทุกคน ดู นั่งชมวิวที่ใต้ชนะ ยังไงดีเนี่ย ยีลิลลี่ ดู ชูคอดูดิทุกคน เห็นไหม ได้ยินเสียงเด็กไหม ได้ยินเสียงไหม เหมือนว่ามันจะตื่นแล้วนะ เฮ้ถ้ามันออกมาจะทำยังไง อืม จะทำยังไงดี ผมไม่รู้จะบอกยีลิลลี่ยังไงดี เมื่อกี้มันก็นั่งเนี่ยผมออกไปละครั้งแล้ว แต่ผมปิดไอ้ปิดประตูไม่ให้เด็กออกก่อนเนี่ย ผมไปจะไปจับมันวิ่งหนี นะแล้วนางก็มายืนอยู่ขอบเนี่ย นะเห็นไหม ได้ยินเสียงไหม ไอ้น้อ อืม ทำยังไง คือจะออกไปเด็กๆก็ต้องเห็นผมอะ จะไล่มันยังไงดี อืมเห็นไหมเสียงหิ้วหิ้วห้าวๆเสียงนาโน่นะ อืม ทำยังไง ไปละอ๋อมันรู้ มันรู้นั่น นั่นนั่น เด็กถ้าเด็กๆเห็นนะมันจะอืมไปลอยแล้ว อืม นั่น กระโดดขึ้นดิ เดี๋ยวผมเรียก อ๋อแล้วมันกระโดดขึ้นแล้วกระโดดขึ้นแล้ว เออ โชคดีหน่อย ขึ้นต้นไม้แล้ว อืม นาโนะ ไปละ มันเข้าห้องกันแล้ว โอเคทุกคน นายคุณนายจะไปไหนเนี่ยฮะ ฮะ แหม มาดเข้มเลยมาดเข้มไปหาเด็กๆไหม เนี่ยใส่ชุดเนี้ยไปหาเด็กๆ ไปไหม ฉันกำลังจะออกไปหาเด็กๆนี่เธอไปไหมล่ะ อืมเด้อ แหม ทำเป็นมาดเข้มหืมป้าหืม อืม เธอสวยนะนี่ซอม แต่จริงๆเธอต้องนั่งแบบนี้นั่งเหมือนหญิงเออเออที่เธอสอนเนี่ยสอนหญิงเนี่ยอืมอืม เธอนั่งอย่างนี้อ้าวถือว่าใครนะสอนหญิงเนี่ยแปลว่าคุณนายนี่เองหญิงชอบนั่งแบบนี้ทุกคนนี่ แต่เมื่อวานน่ะ พ่อก็เห็นในน้ำโชคนั่งนะแต่น้ำโชคมันเขินนะ พอพ่อให้ทำอีกไม่ทำ น้ำโชคเขินเขาโดนพวกนั้นล้อไงน้ำโชคทำแล้วโดนพี่มาร์คโดน อ่า พวกแจ็คสันล้อก็เลยไม่อยากทำ เหมือนโดนตาบังคับอ่ะนี่ สวัสดีค่ะคุณพ่อหนูอยากจะไป อยากจะไปเที่ยวไปไหน จะไปหน้าบ้านแน่ เธอจะใส่ชุดนี้ไปหน้าบ้านเนี่ยนะ อืมก็อากาศมันร้อนเนี่ยมันแดดอะอืมอะไรจะไปปะ ฮะ โอเค โอเคจะไป จับมือก่อนจะไปก็ไปจับมือก่อน จับมือก่อน อืมโอเคคุณนายอื จะไปโชว์ เดี๋ยวคุณนาย เดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งไป อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งไป เดี๋ยวพ่อนี่ก่อน เดี๋ยวพ่อกินข้าวก่อนพ่อยังไม่ได้กินข้าวเลย อืม เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพ่อถามก่อนนี่นี่คือแต่งตัว ไอ้สไตล์ไหนเนี่ย อืมพ่อเขาเรียกว่ารับลมร้อน อืมมันร้อนมากเลยใช่ปะ แหม คุณนายแต่จริงๆเธอน่าใส่แว่นนะฉันหาแว่นมาใส่ให้เธอไหม ไม่รู้อยู่ไหมอยู่ไหนเดี๋ยวฉันหาแว่นก่อน นี่ฉันได้แว่นมาแล้วเนี่ยแว่น ไม่เธอใส่ต้องใส่เดี๋ยวเดี๋ยวฉันใส่ให้โอเค โอ้โหโอ้โห ใส่เธอเปรี้ยวมากเลยเปรี้ยวปี๊ดเลยว่ะคุณนายซอม อืมแต่ผ้าของเธอมันกลืนกับตัวเธอนะ ฉันขี้เกียจไปเอาผ้าใหม่ ขี้เกียจซักอืมเว้ยคุณนายเธอมันเปรี้ยวปี๊ดเลยอ่ะ <laughs> แหม <laughs> โอ้ยฉันว่ามาวินเห็นเธอเนี่ยเขาจะต้องน้ำลายไหลเป็นสี่ห้าหยดแน่เลยแต่อย่าให้แดงเห็นนะเขาจะหมั่นไส้เธอเธอเหมือนคุณนายอ่ะ เหมือนคุณนายที่เก็บแชร์ <laughs> เหมือนคุณนายเก็บแชร์ ซอมฉันว่าเธอใส่แบบนี้แล้วนาโนเห็นนี่นาโนกรี๊ดสลบแน่เลยอ่ะเฮ้ยดูดิขอดูดิขอดูหน้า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 เฉียวๆเนี่ย ดูดิ ทุกคนแหม ราศีคุณนายจับมากเลยนะ ราศีคุณนายจับมากเลยไปเก็บแชร์ที่ไหนจ๊ะหรือเก็บค่าหวย <laughs> นั่นแน่ ยังไงเนี่ยโอ้โหคุณนายแหมมองลอดแว่นนี่คุณนาย ทุกคน อะยังไงฮะ ฮะ ยังไง แหมดูดิ โอ้สวยว่ะซอม เธอสวยปลาล้ำปลาเหลือ สวยมากเลย สวยมากอ่ะ อ่ะ อ่ะขึ้นไป สวยมาก จะขึ้นยังไง จะขึ้นบันไดไหมเหรอ ใส่แล้วจะไปไหนเนี่ยฮะ ฮะ ใส่แล้วจะขึ้นบันได แหมคุณนาย เอาขึ้นไปขึ้นไป ขึ้นไป โอเคปะขึ้นมา มองเห็นไหมนะ มองเห็นไหมนะ แหม แหมคุณนายโอ้โห หนูมองไม่เห็นอ๋อเออถ้ามองไม่เห็นก็ใส่หัวไว้ก่อนเออเนี่ย ผ้า มันแต่งเยอะไป <laughs> ยังไงอะคุณนาย คุณนาย มาดาม มาดามจิกโกโล ยังไงเนี่ย ยังไง นี่คือใส่จะไปไหนเนี่ยเฮ้ย ใส่จะมานอน <laughs> แต่งตัวจะมานอน พ่อพ่อพ่อ หนูชอบออกแล้วเนี่ย <laughs> ยังไงอะ แต่งตัวจะมานอน <laughs> เธอเหมือนบาวแดงเลยอ่ะ อะไรอะ ยังไง เฮ้ยไม่เอาพ่อเฮ้ยหนูเออนะ ยังไง ทำไมเอาลงใส่อ่ะเอ๊ะทำไมลงใส่ เอ๊ะคุณนาย เธอนี่แบบโอ้โห มันคังคุใบเลยอ่ะโอ้โหดูมาดิ หนูออกก่อนดีกว่า ไม่ไหว เอาออกกัน จะออกนะ ยังไงอะ หนูออกก่อนพ่อ ออกกันออกกันออกกัน จะไปไหว้พระละ นางเขาไปไหว้พระ <laughs>